พี่น้องจ้า น้องไงจะพาไปเก็บอันแบล็คเบอร์รี่เด้อค่ะ แล้วกันอันนี้นะคะ อันนี้คือปลากระโพดเด้อค่ะนี่ นั่นราคาปลากระโพด อ่ะ รถไถ กับรถกระป๋อง Nang Mew มันหอนนางแมวเลยไหมจ๊ะเฮือนนะจ๊ะ สระปลา นั่นนะคะสระว่ายน้ำอันนี้ก็เฮือนหน่อยไว้จะเก็บอันของนะจ๊ะ ต้นแอปเปิ้ล นะจ๊ะ แล้วแม่เขาสวน ไปเก็บอัน ลูกแบล็คเบอร์รี่นะจ๊ะแบล็คเบอร์รี่ป่านะจ๊ะนะ อันนี้อัน บักอื้อ Nang Mew ค่ะ บักอื้ออัน มันออกมากเลยเด้พี่น้องจ๋า เนี่ยเห็นว่าค่ะ นั่นแหละค่ะ หน่วยบักอื้อ น้องแมวก็ มีอีกอยู่ค่ะ แต่ว่า มันเหยียบมันมาเหยียบกับปะนันนะ ย่างเขาสวน เว้าบ่หลายเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะเว้าน้อยๆเดี๋ยวนึง น้องแม่เว้าบ่หลายดอก เว้าน้อยนึงจ้ะ เนี่ยค่ะ เนี่ย อ่ะนั่นไงให้เบิงลูกมันบ่ใหญ่ ลูกบ่ใหญ่จ้ะ ลูกมันน้อยใหญ่ลูกอันนี้มองนี่ลูกบ่ใหญ่แต่ว่าสุกดีดี เนี่ย แซ่บๆเลยนะแม่ต่อไปแช่น้ำก่อนนะจ๊ะเนาะมันมีอัน มันแรงนะ มือนังแม่มัน บ่ได้ใช้ถุงมือนะ ถ้าไปเก็บหมองมันบ่หกนะพี่น้องจ้ะ แล้วไม่ประกล้าเข้าไปดอกย่านน้ำ หลายอยู่มันหักลูกบ่ใหญ่ปีนี้นะ เห็นมั้ยนะพี่น้องจ้ะ แล้วแม่จะพาไปเบิ่งบัทาฟังพูดมันมีลูกใหญ่นะจ๊ะนะข้างสวนนึงแม่น่ะนะ เบิ่งดูพี่น้องจ้ะปลากระโพดท่วมหัวเลยล่ะนี่ กระโพดให้งูนะจ๊ะ พี่น้องจ๋าแมนเบิดเลยได้นี่อันนี้มองนี่ลูกใหญ่ลูกใหญ่ เออลูกใหญ่อยู่ แต่ว่ามันยังบ่สุกหลายเนาะ สุกยังบ่หลายจ้ะแล้วมันสิเข้าไปจังใดเนาะบัดนี้เนาะ เดี๋ยวแม่ขอปีนหัวเขาไปฟังหัวกับเขาอันนี้หมาซื่อๆได้จ้ะนี่ แม่สิไปจังใดบ่ น้ำก็หลายหลายไหมย่านน้ำของขาเจ้าของนี่ดีนี่ พี่น้องจ๋าได้แป๊บนึงจ้ะ พี่น้องจ๋าลูกใหญ่ๆนี่ อันนี้ลูกใหญ่เลย เห็นปะ มันก็มั่วๆมานะมั่วๆปะ นี่จ้ะนี่นี่ เฮียนั่นว่าแหละตัว บ่มีผู้ใดถือให้เนาะค่ะสมุนบ่มานะมื้อนี้ <laughs> ตอนนี้มันยังบ่สุกเบิดไหมเห็นว่าพี่น้องจ้ะ ลูกแดงๆนี่เอาไปตำแซ่บๆเลย ตำคือตำบักเหมานี่ไหม มันหักสมโอ้ยสมซาใจขนาดเลยพี่น้องจ้ะ อันนี้ ว่าเขาไปถึงเด้อข้างในนั่น พี่น้องจะดกดก แม่ไม่ต้องไปเลาะทางไกลเลยเด้อเนี่ยเขามาในสวนเจ้าของนี่ได้เลย ต้องไปสวนผู้อื่นนะจ๊ะเนาะ น้องประกาศลงคนนั้นมาพี่น้องจ้ะแม่นมือได้แดงๆนั่นแม่นเบิดนี่แดงๆนี่ เนี่ยค่ะมันเป็นจังซี่ ยังบ่สุกแห้งเนาะ ซุมมันสุกมันก็สุกอยู่จ้ะ แต่ว่ามันเก็บบ่ถึงเนาะ เก็บบ่ถึงไหม เนี่ยมันจะเป็นจังซี่ แบล็คเบอร์รี่ป่านะจ๊ะ เลาะไปอีกเลาะไปอีกพี่น้อง พาเลาะสวนเด้อมื้อนี้เด้อ เลาะเก็บอันลูกอันนี้ ละค่ะไปบ่ได้ ออกไปมองเก่า <laughs> มันมีน้ำเลยพี่น้องจ๋า น้ำนี่สุดยอดอลังการเลยโด้น้ำนี่ ย่านน้ำได้เดียวนี่ กับหญ้ามันบ่งหาน อันนี้มันยังบ่สุกจ้ะมันยังเขียวๆอยู่พี่น้องจ้ะ อันนี้นะ อันนั้นหมากอหย่างบุ เนี่ยให้มันยังเขียวๆอยู่ยังบ่ อันนี้ลูกอ่อนมันจ้ะ กำลังดอกอยู่กับมีจ้ะพี่น้องจ้ะ เห็นไหม กำลังดอกอยู่กับมีนี่ เนี่ย เขียดก็ห้องห้อง เดี๋ยว โอ้ย นี่ล่ะจ้ะ หลายเด้พี่น้องว่าแม่นเลยนะโอ้ยนี่ดกดกดกอันนี้ดกอยู่จ้ะ เนี่ย เดี๋ยวได้เขาไปเก็บตรงนี้ก่อน นี่จ้ะนี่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  มีคนขอเขามาเก็บอยู่อัน ฉันขอเขาไปเก็บอันลูกอัน แบล็คเบอร์รี่ในสวนเธอได้บ่ว่าซั่น เพิ่นว่า สามีว่า อันมันยังบ่ทันสุกดอก ตัวนะตัวเขามัน ฉันจะเอาไว้ให้เธอเก็บว่าซั่นสามี <laughs> สามีนางแมว จะเอาไว้ให้เธอเก็บเพิ่นว่า หลายอยู่พี่น้องจ๋ามันหักนางแมวย่านน้ำเนาะ นี่เห็นไหมนี่เห็นเบิดนี่ จะได้เอาให้เบิ่งกันค่ะ เนี่ย คล้ายๆหมากกระมอนหมาก นี่อย่างก็หมากมอน มอนลูกมอนวะบานฮาวา จ้ะ ถ้ามันสุกๆนะพี่น้องโอ้ยแซ่บๆหวานๆ โอ้นี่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 พี่น้องจ๋าเห็นไหมนี่นี่นี่ นี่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  ปุ่มนี้ปุ่มนี้ปุ่มนี้ ปุ่มนี้สุกเบิดเลย นั่น ย่านน้ำ เอานั่นว่าแล้วตัวพี่น้องจ๋า เนี่ยพี่น้องจ๋านางแมวตั้งกล้องไว้เก็บเด้อบัดนี้ อันนี้มันออกมาข้างนอกเนาะ เขามาในสวนมัน เขามาในสวนเลย อันนี้ดกจ้ะ อันนี้ดกหลาย แต่ว่าลูกกับบ่ใหญ่ดอก นี่พี่น้องจ้ะ อ้าว น้ำเนาะ อ้าวห่วย น้ำปลา <laughs> โอ้ย โอ้ย พี่น้องจ๋า เห็นปะคะ เนี่ยอันนี้เป็นลูกนะใส่พี่น้อง อันนี้แดงๆนี่แม่นเบิดเดโดขนาดปีนี้นะ มันหักลูกบ่ใหญ่คือทุกปีนะ ทุกปีลูกย้อยย้อย อันนี้ดกดก ลูกบ่ใหญ่ดอก นะพี่น้อง เดี๋ยวน้องแม่ขอเก็บแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจ้ะเด้อ ย่านน้ำปัก ย่านน้ำอันนี้ไหม ลูกใหญ่ได้พี่น้องจ๋าลูกใหญ่ๆ เดี๋ยวนะแม่สิให้เบิ่งคักๆเด้อ มันดกอยู่มองนี่ดกอยู่ เนี่ย แม่นเบิดเลยนี่เห็นไหมพี่น้องจ๋า แบล็คเบอร์รี่ป่าจ้า แบล็คเบอร์รี่ป่านะจ๊ะเนาะอยู่นี่แพงๆเลยจ้ะพี่น้องจ้าคันแบล็คเบอร์รี่ป่านี่ อันนั้นหลายๆนั่นแม่สิเข้าไปพุ่น เดี๋ยวจะได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งกันนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวน้องแม่ค่อยไป นี่ราคาน้องแม่ไปเก็บอัน แบล็คเบอร์รี่นะจ๊ะเนาะแบล็คเบอร์รี่ป่าก็สิได้อยู่ประมาณนี้จ้ะ ได้หลายเติบอยู่น้องแม่ย่าน อันแมงบงอันหญ้าแมงบงหานเนาะจ้ะเนาะกับหนามมันหลายกันได้แค่นี้จ้ะ นี่ราคาน้องแม่ก็สิไปล้างเนาะจ้ะเนาะไปแช่น้ำให้ออกเนาะจ้ะเนาะ มาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ Subscribe Nang Mew เด้อจ้ะขอบคุณหลายๆค่ะพ้อกันใหม่นะจ๊ะนะพ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย